ถ้าเด็กๆยังติดปัญหาเกี่ยวกับการหาตัวเลขแบบนี้ลองดูคลิปนี้นะ นะครับเวลาที่เราเจอตัวเลขในลักษณะอย่างนี้ประเด็นสำคัญก็คือตัวส่วนก็ต้องห้ามติดรูท นะครับแต่ถ้าเจอเรื่องของเลขยกกำลังเราต้องแจกเลขยกกำลังเข้าไปในวงเล็บก่อน แต่ถ้าเจอเศษส่วนเราก็ต้องทำให้ส่วนเท่ากัน ถูกไหมและถ้าเจอการบวกลบรากเราต้องบวกลบได้แค่กรณีที่รากมันเป็นรากเดียวกันเท่านั้น เอาประเด็นแรกก่อนกรณีที่เจอชุดด้านหน้าที่อยู่บริเวณตรงนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราแจกเลขสองเข้าไปทั้งตัวเศษและตัวส่วนเนื่องจาก a กำลัง n นะครับหรือ a ส่วนด้วย b ทั้งหมดกำลัง n ก็คือ a กำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n นั่นเอง นะครับฉะนั้นเราแจกเลขยกกำลังเข้าไปด้านในกลายเป็นหนึ่งกำลังสองส่วนด้วยรูทสองกำลังสองต้องแจกเข้าไปทั้ง ตัวหน้า ตัวบนและตัวล่างโอเคนะเราต้องแบ่งให้ทั้งตัวบนและตัวล่างบางคนแจกให้แต่ตัวบนแต่ตัวล่างลืมแจกอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับผิดทันทีแบบนั้น นะครับถัดไปเขียนเครื่องหมายบวกบวกด้วยตัวเดิมก่อนนะบวกด้วยรูทสามส่วนด้วยเลขสองตามปกติและบวกด้วยหนึ่งส่วนด้วยรูทสาม นะครับ สิ่งที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเราจะเห็นว่าตัวเลขที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับตัวส่วนติดรูทอย่างที่เป็นคลิปวิดีโอที่แล้วก็คือเมื่อไหร่ที่เราเจอตัวส่วนติดรูทเราต้องคูณด้วย square root นั้นๆเข้าไปทั้งตัวส่วนและตัวเศษนั่นเองเพื่อทำให้ตัวส่วนหายติดรูทนะครับคล้ายๆเศษส่วนนะตัวส่วนคูณอะไรตัวเศษต้องคูณตัวนั้น นะครับเมื่อเราคูณในลักษณะอย่างนี้อ่ะขอดูที่ชุดข้างหน้าตรงนี้ก่อนหนึ่งกำลังสอง หนึ่งกำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งเหมือนเดิมแต่รูทสองทั้งหมดกำลังสองรากที่สองแล้วมีกำลังสองเราจะเห็นว่ารูทตัดกันกับกำลังได้ทันทีตามรากที่สองของ a กำลังสองในลักษณะอย่างนี้นะครับเราตัดได้ตอบแค่ a ก็พอฉะนั้นตรงนี้ตอบแค่หนึ่งส่วนด้วยเลขสอง โอเคไหมครับ บวกด้วยรูทสามส่วนสองขอเขียนไว้เหมือนเดิมก่อนและบวกด้วยรูทสามส่วนด้วยสามทันทีนะครับสิ่งที่เราสังเกตเห็นตรงนี้คืออะไร รูทมันเองคูณรูทมันเองมันจะเป็นรูทเก้าถูกไหมรูทสามคูณรูทสามเป็นรูทเก้าถอดรูทเก้าเหลือสาม นะครับ ทีนี้พอเราได้ในลักษณะอย่างนี้เราจะเห็นว่ามันมีเศษส่วนมันเป็นเศษส่วนแสดงว่าเราจะบวกเศษส่วนเราต้องทำให้ส่วนมันเท่ากัน นะครับเราจะต้องทำให้ส่วนเท่ากันแสดงว่าเราก็ต้องหาคอรนอของตัวส่วนซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าคอรนอของตัวส่วนตรงนี้ก็คือเลขหกเพราะเราทำให้สองเป็น หกได้เลขสามก็ทำเป็นหกได้ฉะนั้นเราจะทำให้ตัวส่วนเป็นหกเราก็ต้องหาตัวเลขมาคูณที่ตัวส่วนนั้นๆนะครับเลขสองคูณเท่าไหร่เลขสองคูณสามตัวเศษก็เลยต้องคูณด้วยเลขสามด้วย นะครับตรงนี้ก็สองคูณสามชุดนี้ก็ต้องคูณด้วยเลขสามด้วยและเลขสามคูณสองก็ต้องคูณด้วยเลขสองไปด้วย พอเราได้ในลักษณะอย่างนี้นะครับ เราแก้ต่อโดยหนึ่งคูณสามตามปกติเลยนะหนึ่งคูณสามเป็นสามส่วนด้วยสองคูณสามเป็นหกบวกด้วย รูทสามคูณสามอย่าไปเผลอตอบรูทเก้าล่ะ เวลาคูณรูทเราไม่สามารถที่จะคูณแจกเข้าไปในรูทได้แต่เราเอาไปตั้งไว้ข้างหน้าเลขสามเขียนใหม่เป็นสามรูทสามในลักษณะอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับส่วนด้วยเลขหกและบวกด้วยสองรูทสามส่วนด้วยเลขหกนั่นเอง ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วเป็นเรื่องของเศษส่วนเห็นไหมตัวส่วนเท่ากันปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือเราสามารถนำเศษมาบวกกัน นะครับเราจะทำการบวกที่ตัวเศษแต่ว่าข้อสังเกตคือเฮ้ย เฮ้ยอะไร มันเป็นเลขที่ติด square root อะค่ะนะครับมันเป็นเลขที่ติด square root จะบวกลบ root ได้ตัวเลขที่อยู่ใน root ต้องเท่ากันถึงจะเอาตัวข้างหน้ามาบวกลบกันได้ นี่คือหลักการของการบวกลบ root แสดงว่าเราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับเลขที่อยู่ใน root เป็นตัวเลขเดียวกันละแสดงว่าเรานำแต่ตัวข้างหน้ามาบวกกันก็พอฉะนั้นสามบวกสองเป็น ห้านะครับเราจะได้เป็นห้าตัว root เหมือนเดิมคือห้า root สามส่วนด้วยเลขหก นะครับส่วนตัวด้านหน้าคือเลขสามส่วนหกใส่เครื่องหมายบวกตามปกติแต่ก็เลขสามไม่สามารถที่จะบวกตัวด้านหลังได้เนื่องจากเลขสามไม่ติด square root ต้องเป็น root เดียวกันถึงจะบวกกันได้ถ้าคนละ root ก็บวกกันไม่ได้ประมาณนั้น นะครับเราก็สามารถเขียนได้ในลักษณะอย่างนี้ครูจะไม่ตัดเป็นเลขสามกับเลขหกตัดกันนะตัดไปเพราะว่าตอนนี้คืออยากเขียนอยู่ในรูปของตัวส่วนที่เป็นตัวส่วนคือส่วนหกประมาณนี้ด้านบนเลยเป็นเลขสามบวกห้ารูทสามนะครับส่วนด้วยหกคือคำตอบของโจทย์ข้อนี้ โอเคไหมครับ ก็ ประมาณนี้นะครับแล้วเตือนอีกอย่างหนึ่งนะบริเวณตรงนี้อย่ามีใครเผลอไปตัดเลขสามกับเลขสามตัดตรงนี้บอกว่าเฮ้ยตรงนี้มันตัดกันได้ทำไมไม่ตัดตัดไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องของการบวกมันไม่ใช่เรื่องของการคูณ ถ้าเป็นเรื่องของการคูณตรงนี้เราตัดได้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเด็กๆที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องเรื่องอ่าไม่ว่าจะเป็นเศษส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าตัวเลขที่ติด square root ตรงนี้นะครับนี่คือเรื่องผสมกันเลยนะครับถ้าพวกเราแก้โจทย์ในลักษณะอย่างนี้ได้ก็ค่อนข้างที่จะ เข้าใจคณิตมากขึ้นแล้วนะครับก็เรื่องของเลขยกกำลังด้วยถ้าแจกก็ต้องแจกทั้งตัวบนและตัวล่างกรณีที่เป็นเศษส่วนเห็นไหมเลขสองต้องแจกเข้าไป ถ้าคิดว่าคลิปดีมีประโยชน์ก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ